ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่ บ้านหนองข่า2/1นะครับอ่างน้ำบางพระนะครับศรีราชานะครับ ก็เป็นขั้นตอนนะครับของการ ก่อกำแพงหินนะครับกันดินนะครับ ก็ความสูงล้นมาตรฐานนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณที่2.50 เมตรนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงความสวยงามเป็นหลักนะครับ ก็ความยาวครับก็60เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรงครับตอนนี้ถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็จะเก็บภาพความสวยงามความแข็งแรงนะครับมาให้ได้รับชมกันนะครับ ก็จะเน้นเรื่อง เก็บรายละเอียดนะครับ ก็เป็นกำแพงหินนะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ขอบหินนะครับยาแนวเต็มโชว์ขอบหินนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเน้น เรื่องความสวยงามความเป็นรั้วด้านหน้านะครับทาง ก็ ราคาก็ติดต่อสอบถามนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ทำตามงบนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับทำตามงบประมาณของท่านนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินช่วงนี้ทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับยิน ดีคำปรึกษานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ